บ่ ป้ายเขียวๆกันบ่
เรื่องมัน
ถามเพิ่นเบิ่งด้วยนี่
เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันอ่านป้ายเขียวกัน เดี๋ยวกระจกลงถามดิสวนองุ่นเพิ่นอยู่ไส มันไปบ้านใหม่ละแหม
ตรงหูมีเท่าไหร่หนูปักหมุดมามันคือบ่หอดจักเถื่อ
ไป ตามทุ่งนามันสิแนมเห็นโดมอยู่ทุ่งนาสีขาวๆ
ติดทางนี่เลยมัน
แนมเห็นโดมก็ลงทางนะคะเรามา อันนี้เป็นสวนนะทุเรียนค่ะทุเรียน
หมดมาสวนทุเรียนเนาะ
บ้านทาสีไข่เหนือ บ้านทาสีไข่ นี่บ้านน้องฮูนี่
เออละบ้านหนองฮู
มันต้องไปตรงนี้ละสันนะวางสัน
อืม คือบุ้งลูกแล้ว เออที่ไปตามข้างหน้าแล้ว
แล้วเราก็จะลัดเลาะไปตามถนนเส้นนี้
ต้องปรับปรุง จี พี เอส แล้วเนี่ย
ทางไปทางไป คือมีมันมีทางไปบนสาว มันก็จะใส่มืออยู่ทางบนบนถนนเสร็จไหน
แล้วนี่ แล้วนี่
นั่นยูรอยู
คือเสียงตั้งนานเลยไอ้ยังได้ถามอีกเลย
แม่นอะไรใส่มือเนาะ
เออเราก็เข้าใจว่าเป็นก็ไม่เห็นไปนะ
หรือว่าไปมาถึงเสร็จเขาเรียกว่าเห็นไป
มาค่ะผมพูดพูด
กับเขา
เออ
นี่ละเส้นนี้ละ
เออ กินหอดตังแล้ว
หนามันจะตรงนี้ซ้ายมือแบบนี้เนาะ
มีบ้านน้องเมื่อกี้พูดเสียงเลยเนาะ
อันนี้เป็นเส้นลักนี่เนาะถ้าหนาจะแรงไปก็ถึงเส้น
อืม จีพีเอสก็บอก
นี่ต้องถามโทรถามมึงก่อน เดี๋ยวกลับไปก่อน ไปบ้านมันอาจจะหายากตรงนี้ใช่ไหม
เราไปทางเจ้ากัน
อืมทางเขาบ้านเดี๋ยวกลับรถกลับกลับรถออกไป
คุณน่ะ ฮัลโหลค่ะ อันที่ไร่องุ่นพี่เนี่ยไปทางไหนนอนหาทางบ่ ตอนนี้เขาอยู่บ้านนี้
อันละเลยบ้านน้อง
ไอ้สวนบ่ถือไหมจ้า ตอนนี้กำลังจะกลับเข้าไปบ้านหนองฮูใหม่รู้สึกว่าทาง
ให้ค่ะให้มาตั้งอยู่ทางเข้าบ้านของคุณนะคะ
ทางของบ้านหนองฮูเดี๋ยวเขา
ค่ะจ้ะ
บ้านน้องฮูทางเขาตั้งแต่แยกถนนรักบึงกาฬอะ
ทางเขาไปแยกตรงโน้นรับหนู
แล้วเขามาจะเป็นหมู่บ้านไม่เป็นบ้านน้องฮูล่ะที่ผ่านมาน่ะ
เดี๋ยวจะหาไปกันว่ามัน
เขากลัวคนมา
โอ้เดี๋ยวเขาเบอร์อยากคนมาเดี๋ยว
อย่างคนมาถึงเนาะ
งานเงินไรมือหนักตัดมือเดียวมาทางนั้น
นี่ค่ะเราก็จะเจอโดมังง
โอ้ย มาอย่างนี้
แล้วก็เดี๋ยวว่ามันก็ไม่ไปไงเขาเลยบรู้ว่ามันจะต้องเลี้ยวตรงนี้
เอาเมื่อกี้นี่มันเดี๋ยวของมาจากซอยนิดหน่อยเข้าไป
ที่จริงเขามาถึงแล้วแต่ว่าเขาไม่รู้ว่ามันมีซอยซอยหน่อยเนาะ
เข้าไปซอยกับว่า ไปยังมาสิ้นสุดกันตัวนี้
แม่ถ้าเกิดเขาเห็นไปเดี๋ยวเขามาเขาถึงหัวว่าตรงนี้ยังไงล่ะ
เออเออโอ้ยตรงนี้
เขาไถหน้ากบหมดแล้ว
โอ้จับจับจับ
แล้วครับมาแล้วครับ สวนองุ่น
อืมจับ
นี่ค่ะเรามาถึงแล้วนะคะเราอย่างุ่นนะคะ ถึงแล้ว นี่เขาสิปลูกอย่างอีกนอทอเนี่ย
เสียปูองุ่น
เป็นบอกเออหนาสิเมียเลยเด็กไม่ไหนเขาก็จะเป็นองุ่นเป็นทอเป็นทออืม
เออเออก็จะใจท้อง
ไอ้ยา
เออนะชีวิต
เรามาถึงแล้ว
ชีวิตการค้นหาสวนองุ่น
ปีไม่เป็นอีกสวนองุ่น
เอออันอ๋ออันโดมนี่เป็นกำลังมันกำลังถึงไง
อืม เมื่อเรามาถึง
อ๋อคือเดี๋ยวมันมีของคน
ไร่องุ่นโอ้เขาจะเอาตัดไว้แล้วก็มี
เออ พี่เดี๋ยวมันเยอะแยะอยู่แปลวสวยอยู่
อืม โอ้ยเลิศมากเลิศเวอร์มาก
อืม พระเจ้าปลูกจนได้ขายจนได้มีหลายปีแล้ว
ป๊าด ดกได้ล่ะคุณน่ะ
โลกยังว่าสวยงามอยู่ มีคนมาอยู่แต่เรากว่าจะหาถึงเนี่ยโอ้
เออ อุ้ยสวยงามเข้าไปในหันมันโฮมเด้เธอ
สวยงามอยู่ ห้องเนาะ
อืม
สีดำตัดไปแล้วทันทีสีนั่นนั่นใช่ไหม
อืมนี่เด็สีดำ
เออมันสีงามมาก
ไม่เอา นี่ค่ะ เราก็จะมาเข้าสวนองุ่นนะคะทุกคน มาแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ
ถึงเดียว กว่าจะหาพรอยู่แบบ
อืม วัด
หยิบตะกร้าได้เลยนะ ก็สิหาพ่อ
มาสายมาเช้ากับ
เคยเขาเบิ่งรายการนั้นอหย่างสักอย่างนี่ล่ะ
อืมอืมอืม
เขารีวิวการเลือกองุ่น
เอาบอกมาด้วยเรื่องแบบไหน
เขาบอก เขาบอกว่าให้ชิม ว่า เขาบอกว่าให้ชิมลูกสุดท้ายของแซง
เอาซิมเลยสิ
นี่นี่นี่
ซิมแหม่
เขาว่าลูกสุดท้ายแบบนี้เมียว
เออ
ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าลูกสุดท้ายมันหวาน แซงนั่นจะหวานทั้งแซงเลย
ซิมเลยเนี่ยก็มีซิมอยู่
ชิมได้จ้า
โอ้มันหน่วยมันบ่
อันนี้จนอิ่มแล้ว
หน่วยมันบ่เสมอกันตัวนี้เมียว
แมน
มันจะแบบว่ามีลูกเล็กลูกใหญ่
เออ
อ้าวแต่ว่ามันคือมีเป็นแบบ
นี่นี่นี่เราเอาช่วย
เมียวมันคือเป็นดำๆอยู่นำ
มันเขาแสดงว่าเขาเจ้าบ่ได้ใส่ยาสิ
อืม
เออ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 
โอ๊ย
จ้ะ
โอ๊ยโอ๊ย
ว้าว
รีวิวนะคะ นี่เธอแซงยังไงนี่
เออเนี่ย
แซงยังไงนี่
ซิมซิม
แล้วก็ต้องชิมลูกนี้ลูกสุดท้าย
แมนซิมซิม
ชัวเสียงฉันซิมหน่วยบนลางไหมวะ
ซิมรส
แม่นบ่
เออ
โอ้ยก็ว่าไปด้วย เอา เดี๋ยว อ้าว
หวานปะ สมบูรณ์
อืม
อืมคือหวานสั่น
องุ่นมันก็จังสิล่ะเปรี้ยวหวานบ่
ต้องทำต้องซิม
มันรสหยังเธอ อือหือ นี่นะคะทุกคน แต่ว่าฉันเบิ่งรายการใน YouTube มาอีหลีเด้เขารีวิวเขาบอกว่าให้ซิมเนื้อสุดท้าย แต่ว่ามันยังอ่อนอยู่เลย โอ้นี่ค่ะ
เนี่ย
องุ่นโอ้เธอว่าแซงนี้มันจะอร่อยเปล่า
กินแซ่บเลยครับ
ฉันว่ามันน่าจะอร่อย
อ้าวมากินหวานนี่เลย
เออ
อืมอันนี้หน่อยหวานหวาน
อันนี้ด้วย น่ารักมาก
นี่นี่แต่ข้างหลังเธอนี่หวานดิ
ไหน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  ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้แบบว่า เยอะมาก
ที่ตัดแล้ว
องุ่นแบบว่าฉ่ำฉ่ำมากฉ่ำมากนะคะ โอ้โห ตรงไหนคะ
นี่นี่
ตรงไหนอุป้า เพื่อที่จะ กินพวงนี้นะคะ กินอิ่มแล้วค่ะ ได้มาหนึ่งกิโล เจ้าของสวนบอกว่าไม่ฉีดยานะคะ กิน
ทิมแต่สมๆพี่
กินได้ เนาะ สองแส้นหนังงามเลยล่ะ
งามอยู่แต่ว่ามันสีสม
อืม
นี่นี่อันเจ้านี่นะเพิ่นบ้านสิหวานหวานบ่
นี่บอกเพื่อความหวานนะคะ ต้องเป็นแบบนี้นะคะ
บริการเด้พนักงานตัดอัน
<laughs> ได้มาแล้วค่ะ แบบนี้หวานเวอร์นะคะ คือตัดเองนะคะ ได้มาหนึ่งกิโล แล้วก
แต่กินกับพริกเกลือเนาะ
็ <laughs> เอาไปทำพริกเกลือกิน หรือแม่ก็รอให้ลืมต้น นะคะ รอให้ลืมต้นสักสามวันเนาะ ถึงจะอร่อย แล้วอันนี้ <laughs> มันจะได้แบบว่าเปรี้ยวๆอมหวานนิดนึงนะคะ
โอ้นี่สวยสวย
ทุกคน อย่าลืมมานะคะ บรรยากาศดีเวอร์ค่ะ สวยงามมากค่ะ ด้านหลังดูโน่นค่ะ ด้านหลังนะคะ
ขนมไร้สารนะคะ
เอออันนี้นะคะ ไร้สารพิษค่ะ
ไปฉีดยากินได้เลย อืมใช่
ฟินเวอร์ค่ะ เมื่อเราอยู่ในสวนองุ่น
จ้าเหงื่อแตกก่อน
<laughs> อากาศร้อนนิดนึงนะคะวันนี้ แต่ว่าเราก็มีความสุข ค่ะ
เอาเลยค่ะ
แบบนี้จะหวานนะคะ
แบบนี้
เจ้าของสวนตัดให้ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ หวานเวอร์
อันนี้มันโลกว่าแต่หนูแถมให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
หวานฉ่ำ
บางกิโลพี่มาไก่ค่ะ ที่ขี่รถไปใช้ค่ะรถกัน
อ๋อ
น้องฮูอย่างเกาะน้องไข่ซี
อ๋อลงไปข้างล่างเหรอคะ
เออไม่งานค่ะ
อืม
พอมันมามาถึงแล้ว แต่มันก็บ่มีสักข้างเขาอยู่ใส่นะก็เลย
ค่ะ
เด้
โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ แนะนำว่าให้แช่น้ำเย็นนะคะ
อืม
อ๋อ
ก็จะ
มันจะกรอบกรุบกริบ
หวานกรอบแบบนี้ใช่
อืม
อืมที่ร้านสิหมดตะลีในรถวัน
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> มาแล้วค่ะ สองกิโล
ฝากรีวิวโปรโมทด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วที่คืออีก